สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ นี่เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับ ออกมาหาเก็บนกปลากับเพชรดำมือนี้ครับ ครับเอานกมาแอบครับนกมาฝึกครับอีกตัวหนึ่งครับนี่หมานครับมือนี้ออกมาไม่แรกได้เลยครับขึ้นไม่เดียวครับ เอาติดรถมาตลอดครับ นี่ครับ นี่นกไม้ครับแต่ว่าก็ กะกล้ากลัวอยู่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ เป็น ตาขาวๆครับ สรุปผลงานครับมื้อนี้ เดี๋ยว เก็บมา หาแต้มครับ อันนี้ หนึ่งสองสามสี่หาครับ หาแต้มเพชรดำ เพชรดำเก็บไปสี่ครับ นกมาฝึกนกไม้นะเก็บไปแต้มหนึ่งครับมื้อนี้ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ครับ เพชรดำครับ มีอยู่มีนี่นี่หาแต้มนี่มีอยู่สี่คลิปครับ สี่ห้า มีอยู่สี่คลิปเพราะว่านกไม้นกไม้บ่มีคลิปครับ บ่ได้ถ่ายครับ ตัวน้อยๆครับ นี่ครับ ใต้ตามันจะมีขาวๆหน่อยนึงครับตัวนี้ โอเคครับ สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ ดำมาเก็บนกปลาครับ ไม้เก่าครับไม้นี่ก็ไม้เคยได้แพ็คคู่ครับ นี่ครับเสียงเหียกอยู่ในป่านี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับจะออกบออกวนหลายรอบแล้วครับ เนี่ยมาแล้วครับ ย้อนแสงจักหน่อยครับ เหยียบแล้วครับเรียบร้อยครับผม ไม้นี่เป็นไม้แพ็คคู่ครับไม้เนี่ย เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ โอเคครับเอาลงมาแล้วครับเนี่ย หัวใหญ่ครับตัวนี้ ขนแตกเบิดครับ ขาบ่งามปานใดครับ อ่านี่ครับ โอเคครับผมก็เพชรดำแต้มแรกครับมือนี้ สวัสดีครับผมกดเมืองดำดำครับ ดำมาเก็บนกปลามีเขาร่วมแล้วครับ เสียงกลางครับนกปลาครับ จอดปุ๊บขึ้นปั๊บมาปั๊บโหลดครับ เร็วครับ โอ้คู่เสียงมวลครับตัวนี้ มีรถมาครับ เอ้ามาอย่างใดอีกครับตัวนึงหมด โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวหนึ่งอยู่ไกลบนครับบ่ต้องถาหรอกครับ เสียเวลาครับผม อืม อืมว่างยากครับ เอ้เดี๋ยวว่าผมว่าล่องถาเพิ่งอีกหน่อยครับ อาจจะได้แพ็คคู่ครับเดี๋ยวรอจักหน่อยครับ บ่ถาหรอกครับเสียเวลาครับ โอเคครับ นี่ครับได้มาแล้วครับมื่อนี้ อืมตัวนี้ แข้งขาดีครับขาใหญ่ครับตัวนี้ ลายก็พอเห็นหรอกครับ ปีกมันหลุดออกมา คู่ดีครับคู่เสียงดีครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวไล่ก็โอเคอยู่ครับใส่ได้อยู่ ครับผมแต้มสองของเพชรดำครับมื่อนี้ เพชรดำมาเก็บนกป่าครับในหมู่บ้านครับเขาร่วมนะครับ เสียงน้อยครับผม เอ้ามาจากไหนอีกครับตัวนึงครับ โอ้โหดครับตัวนี้ เอาครับเรียบร้อยครับ ตัวหนึ่งออกครับ เอาลงมาแล้วครับผม เข้ามาในซอยหมู่บ้านครับ ซอยหมู่บ้านนี่ก็บ่เคยเข้ามาเที่ยวดอกครับเข้ามาครั้งแรกครับ หมู่บ้านไอ้ บัวทองครับ เออหมู่บ้าน อ่าบัวทองแล้วครับผม โอปินทองแล่นครับบ่แม่น หมู่บ้านปินทองแล่นครับ หน้าอำเภอ บางบัวทองครับ นี่ครับเฉลยครับ น่าจะเป็นตัวเมียครับผมตัวผู้เมื่อกี้คู่อยู่บ่ได้ครับ แต้มสามครับเพชรดำครับผม บ่ยอมขึ้นสายบนเลยครับ เอาเอาเอา เอาละครับ โอ้นกเอี่ยงมากครับ เสียงมวนครับตัวนี้ อยู่แล้วครับนั่นครับผมเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่เป็นแต้มที่สี่ของมือนี่ครับเพชรดำครับเก็บแต้มที่สี่เลยครับ เก็บฝืดในจักหน่อยครับ เพชรดำจากท้ายขนแล้วครับ ได้บ่ค่อยคึกคักปานใดครับ นี่ครับแต้มสี่ครับ เอาออกมาตัวหนึงนกฝึกครับนี่ได้ไปได้ไปแต้มหนึงครับนกฝึก มีนี่มีสี่แต้มครับนี่นี่ โอเคครับ แต่ว่านี่เป็นแต้ม แต้มที่สี่ของเพชรดำส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นนกไม้ครับ โอเคครับนี่มันถ่ายขนอยู่ครับ